สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัด 1.2 นะครับ ข้อที่ 1 โจทย์ถามว่า 14 เป็นตัวประกอบของ 28 หรือไม่ คำตอบนะครับ ก็คือเป็นนะครับ เพราะ 14 นะครับ สามารถหาร 28 ได้ลงตัวนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ 8 และ 48 เป็นตัวประกอบของ 48 หรือไม่ เพราะเหตุใด คำตอบก็คือ เป็นนะครับ เพราะ 8 และ 48 สามารถหาร 48 ได้ลงตัวนะครับ ข้อ 3 นะครับ 2 3 4 6 และ 8 เป็นตัวประกอบของ 16 หรือไม่ 2 4 8 เป็นตัวประกอบของ 16 นะครับ เพราะสามารถหาร 16 ได้ลงตัว ส่วน 3 และ 6 ไม่เป็นนะครับ เพราะไม่สามารถหาร 16 ได้ลงตัว ข้อ 4 นะครับ จำนวนนับตั้งแต่ 20 ถึง 50 จำนวนใดบ้างที่มี 7 เป็นตัวประกอบนะครับ นั่นก็คือ 21 28 35 42 และ 49 นั่นเองครับ ข้อ 2 ใหญ่นะครับ หาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนที่กำหนดให้ การที่จะหาตัวประกอบของจำนวนใดสักจำนวนหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆก็คือเราต้องการหาตัวประกอบของ 22 ก็คืออะไรคูณกันแล้วได้ 22 นั่นก็จะเป็นตัวประกอบของ 22 นะครับ หรือจำนวนใดที่สามารถหาร 22 ได้ลงตัว นั่นก็จะเป็นตัวประกอบของ 22 นะครับ ตัวประกอบของ 22 ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี 1 2 11 และ 22 นะครับ ต่อไป 37 นะครับ จะมีแค่ 1 และ 37 39 นะครับ จะมี 1 3 13 และ 39 46 นะครับ จะมี 1 2 23 46 ตัวประกอบของ 54 นะครับ จะมี 1 2 3 6 9 18 27 และ 54 นะครับ ตัวประกอบของ 59 จะมีเพียง 1 และ 59 ตัวประกอบของ 60 นะครับ จะมี 1 2 3 4 5 6 10 12 15 20 30 และ 60 นะครับ ตัวประกอบของ 68 1 2 4 17 34 และ 63 นะครับ ตัวประกอบของ 72 1 2 3 4 6 8 9 12 18 24 36 และ 72 นะครับ ตัวประกอบของ 75 1 3 5 15 25 และ 75 ตัวประกอบของ 81 1 3 9 27 และ 81 นะครับ ตัวประกอบของ 96 1 2 3 4 6 8 12 16 24 32 48 และ 96 นะครับ